รู้สึกยังไงกับถ้าจะย้อนกลับไปถึงจากการที่ได้รับการอภัยโทษขออนุญาตกลับเข้าไปในนั้นนะฮะเพราะยังไงเราก็ต้องคุยกันเรื่องนั้นนะครับ
ครับครับครับ ต้องครับ
รู้สึกยังไงกับการได้รับ การอภัยโทษจากห้าสิบปีเหลือ สิบหกปีวันแรกที่รู้
ครับ
รู้สึกยังไง
ครับก็ตื่นเต้นมากนะครับแล้วก็ยิ่งวันท้ายๆอาพอรู้ว่าใกล้จะถึงวันที่เราจะได้ออกรู้สึก อารมณ์ดีมาก
แน่นอน
<laughs> คือช่วงนั้นใครว่าหรือว่าใครมาทำอะไรให้ไม่พอใจคือจะจะไม่โกรธแล้วก็ จะยิ้มได้ทั้งวันมีความสุขมากมันรู้สึกเวลาที่เราเฝ้ารอมาตลอด สิบหก สิบเจ็ด ปีเนี่ยมันมาถึงแล้ว
อืม
จากที่เราที่เราอดทนอดกลั้นมาที่เราเฝ้ารอเฝ้าฝันมามันเป็นจริงแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม จากความความที่เป็นนักโทษชั้นเยี่ยมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ต้องก็ต้องสะสมไปเรื่อยๆครับเพราะเขาจะมีส่วนลดในแต่ละครั้ง
ใช่ อืม
โดยยึดเกณฑ์จาก เขาเรียกชั้นของผู้ต้องขังด้วยถ้าเราทำชั้นผู้ต้องขังไปถึงชั้นเยี่ยมเนี่ยเราก็จะได้สัดส่วนลดที่สูงสูงที่สุดครับ
อืม
ครับ
สุดยอดก็แสดงความยินดีนะฮะ
ครับ
คุณแพทย์วันนี้ต้องขออนุญาตย้อนกลับไปเปิดเทปนะฮะเทปเก่าท่านผู้ชมเราจะขออนุญาตเปรียบเทียบสิบหกปีที่แล้วในความรู้สึกและคำพูดของคุณแพท
ครับ
พาวเวอร์แพท มาเปรียบเทียบกับวันนี้ ว่าเป็นยังไงในเรื่องราวเดียวกันนะครับเรื่องแรกนั้นขอเริ่มต้นด้วยตอนนั้นนะฮะสิบหกปีที่แล้ว คุณแพทย์เคยเปิดใจไว้เรื่องคดียาเสพติดและคดีฆ่าคนตาย ที่ทำให้เขาต้องเข้าไปนั่งอยู่ในนั้นนะฮะหลังประตูแปดชั้น เขาเล่าว่ายังไง ชมครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยต้องคดีความอยู่คดีหนึ่ง
อ๋อเหรอฮะคดีอะไรฮะ
ครับ ตั้งแต่ตอนผมอายุสิบแปด ก็คือเป็นคดีฆ่าคนตาย
อุ้ยเหรอฮะ
ครับผม คือผมถูกเขากล่าวหาว่า ร่วมกันกระทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ผมบังเอิญไปอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นไปรู้เรื่องแต่ต้นยันจบ แล้วผมถูกตำรวจฟ้องว่าร่วมกัน
อ๋อ มีส่วนรู้เห็น
มีส่วนร่วมเลยครับร่วม
มีส่วนร่วมเลย
ร่วมกันฆ่าเลยครับ อันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมยิ่งต้องกระตือรือร้นในการทำงานหาเงินเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ย มาสู้คดีนี้ต่อสู้คดีเพราะผมมั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของผม และผมก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของผมเหมือนกัน อาจจะเป็นส่วนกดดัน ในชีวิตตอนผมเริ่มมาออกอัลบั้มมีชื่อเสียงด้วย
อืม
ทำให้ยิ่งเป็นคนเก็บกด
อืม
เหมือนมีมีคนอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังเราอีกที
อืม
ครับ
คนอีกคนหนึ่งคือ
คือผมนี่แหละแต่เป็นคนที่ไม่ ไม่ควรที่จะให้คนอื่นเขามาทราบ ว่าคนคนนี้เนี่ยเคยมีเรื่องราวร้ายๆผ่านกันมาแบบนี้แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนผมออกอัลบั้มเนี่ยคนจะไม่ค่อยรู้ข่าวผม น้อยมากที่จะมีข่าวผมออกมาตามหน้าหนังสือคอลัมน์ซุบซิบดารา
อืม ใช่
น้อยมาก ผมจะเก็บ
ไม่ค่อยไปออกทอล์กโชว์ไปออกรายการตีสิบก็ครั้งสองครั้ง
ใช่ผมเก็บตัวเงียบมากทีเดียวอยู่ในแต่อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมก็
อืม
พยายามไม่ไปไหนมาไหน
เนี่ยนะฮะ
ครับ
คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องนะฮะตอนนั้นซึ่งทำให้เอ่อตอนนั้นอาก็ค่อนข้างช็อก
ครับ
เอ่อว่าเอ้ยมีคดีนี้อยู่ด้วย
ครับ
เอ่อแล้วตอนนั้นก็ออกไปวันนี้ก็อยากจะให้แพทย์ได้เคลียร์ครั้งหนึ่งว่า
ครับ
ในที่สุดสิ้นสุดละคดีสิ้นสุด
คือไอเนี่ยมันมันสิ้นสุดตั้งนานแล้ว
อืม
ช่วงวัยรุ่นเหมือนกับว่า คนที่เรา ข้องแวะด้วยอ่ะก็ต้องระวังฮะตรงนี้ผมอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ของเยาวชน แล้วก็อยากจะให้ครอบครัวช่วยดูแลลูกหลานด้วยในการคบเพื่อนหรือว่าไปยุ่งเกี่ยวกับกลุ่มคนหรือคนที่อาจจะ นำพามาซึ่งปัญหาต่างๆเนี่ยผมว่าต้องระวังมากนะฮะอย่างวัยรุ่นเนี่ย อาจจะถูกพ่อแม่กีดกันหรือห้ามปรามเวลาคบเพื่อนในกรณีที่พ่อแม่หรือครอบครัวบอกว่าเพื่อนกลุ่มนี้หรือคนนี้น่าจะ มีแนวโน้มที่จะพาลูกเราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีหรือหาเรื่องมาให้อันนี้ต้องเชื่อฟังเขานะครับ
อืม
ต้องเชื่อฟังเขานะครับไม่งั้นจะเจอแบบผมแน่นอน
อืมทั้งทั้งที่แพทไม่เกี่ยวข้องเลยนะฮะ
ใช่ ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้อะไรคือแค่อยู่ตรงนั้นแล้วก็รู้จักกลุ่มคนที่กระทำ
อืม
คือพูดง่ายๆก็คือไปด้วยกันนั่นแหละ นะครับไปด้วยกันนั่นแหละแต่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแม้แต่นิดเดียวก็ ถูกรวบออกมาได้
ติดร่างแห
ใช่ครับแล้วก็
อืม
ตอนที่ผมอยู่ด้านในเนี่ยแน่นอนที่ผมอยู่มันไม่ได้มีเฉพาะคดียาเสพติดมันก็จะมีคดีลักษณะนี้เยอะมากเลยครับ เด็กวัยรุ่นน้องๆแค่อายุแบบยี่สิบ ยี่สิบต้นๆสิบแปด สิบเก้าเข้ามาเยอะมากในกรณีที่ตามเพื่อนเพราะฉะนั้นต้องระวังฮะในการที่จะไปไหนมาไหนกับใคร
อืม ขอบคุณมากที่ที่ที่พูดให้ประโยชน์กับพวกเราที่อยู่ด้านนอกและไม่ไม่ค่อยได้รับรู้นะฮะ
ครับ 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 ครับ
ในตอนนั้นคุณแพทย์เล่าอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องการที่เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเพราะว่ามีผลต่อร่างกายโดยเฉพาะมีผลต่อการนอน แพทย์จะจำได้ไหมว่าเล่าให้อาฟังแบบนี้อาไปฟังครับเชิญครับ
อ๋อครับ
ฝันร้ายที่จะต้องเข้ามาอยู่ในนี้แพทเคยฝันร้ายหนักๆไหมฮะ
หลายครั้งเหมือนกันฮะ ก็เคยฝันว่าเหมือนเรากลับย้อนเหตุการณ์ไปตอนที่เราถูกตำรวจจับ
อืม อืม
ถูก แถลงข่าวถูก ห้อมล้อมด้วยนักข่าว
อืม
ยี่สิบ สามสิบกว่าคนที่ต้องการที่จะเอาข้อมูลความจริงจากเราเค้น
อืม อืม
เค้นความรู้สึกจากเรา
อืมในฐานะที่เราเป็นผู้ต้องหา
ครับผมฝันเห็น พ่อแม่เราเสียใจอะไรต่างๆ
อืม นั่นคือความฝันที่เขาเรียกว่าอาจจะตามมาหลอกหลอน
ครับผม
ถึงข้างใน
ครับ
แต่ถ้าเปรียบเทียบกับวันนี้ หน้าตาของแพทสดใสสดใสดีวันนี้
<laughs> ครับครับ
ฝันดีทุกคืนไหมฮะ
ดีมาก ช่วงนั้นอาจจะเป็นเหมือนกับว่าเหมือน เขาเรียกอาจจะเป็นกรรมอย่างหนึ่งที่เราจะต้องชดใช้ด้วยมั้งครับกับสิ่งที่เรากระทำให้ครอบครัวเสียใจหรือแม้กระทั่ง
อืมอืม
เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่ากรรมผลแห่งการกระทำ
อืม
นะครับ พอเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็เราได้ปรับเปลี่ยนได้พัฒนาตัวเองนะฮะแล้วก็ได้เข้าใจในชีวิตมากขึ้นนะครับแล้วก็ดำเนินตามเส้นทางที่ถูกที่ควร มาโดยตลอด ทีนี้มันก็เหมือนกับว่า ค่อยๆเปลี่ยน ทัศนคติหรือว่าความรู้สึกที่มันอาจจะแบบว่าอยู่ในมุมมืดหรือ dark dark เนี่ย ค่อยๆหดหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับหลังจากเนี้ย มันเป็นเรื่องของ กำไรชีวิตละ เพราะแค่เราเอาชีวิตออกมาจากตรงนั้นได้ได้มาอยู่กับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งคือ มันไม่มีอะไรจะมาทดแทนความสุขนี้ได้แล้ว